สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยแล้วก็ข่าวเจลีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดมีการโต้เอเย่นดังวานลัมให้ข่าวเท็จฟ้องฟีฟ่าแน่ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดแถลงการถึงสื่อมวลชนและก็แฟนบอลถึงกรณีการหายตัวไปของดังวานลัมผู้รักษาประตูชาวเวียดนามพร้อมชี้แจงทุกประเด็นที่มีปัญหา หลังจากที่อังเรกูเชนเอเย่นส่วนตัวของดังวานลัมได้โพสต์โซเชียลว่านักเตะของเขาได้ยกเลิกสัญญากับ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วเนื่องจากกิเลนผยองมีการทำผิดข้อตกลงเรื่องของการเงินทั้งสองฝ่าย ซึ่งล่าสุดนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้แถลงการถึงสื่อมวลชนและก็แฟนบอลถึงกรณีที่เป็นปัญหาพร้อมชี้แจงทุกประเด็นอย่างละเอียดโดยบิ๊กเป้ณรงค์ฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสร เอส ซี จี เมืองทองแถลงว่า ก่อนหน้านี้เราพยายามทำทุกอย่างให้มีความเป็นไปตามปกติหลังตัวนักเตะไม่มีความสุขที่จะโดน drop เป็นตัวสำรองของสมยศพร เขาขอกับโค้ชว่าเขาจะนั่งเป็นตัวสำรองที่ข้างสนามทางเราก็ให้โอกาสเขาอยู่รวมถึงการมองหาสโมสรใหม่ให้กับเจ้าตัวด้วย ซึ่งตัวแทนของเราอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ติดต่อทีมเจลีกในเบื้องต้นแล้วเช่นกันตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ แต่ในกรณีของเอเย่นอังเรกูชินนั้นได้ออกมาบอกว่ามีการยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่มีการพยายามที่จะยกเลิกสัญญาผ่านช่องทางอีเมลสองครั้งในเท่านั้น ส่วนที่อ้างว่าสโมสรผิดเรื่องนัดการเงินสโมสรขอยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่มีพลาดในเรื่องของการจ่ายเงินเดือนเลยตลอดนับตั้งแต่สถานการณ์โควิดในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาการประชุมกับสมาคมฟุตบอลกับสโมสรมีการบันทึกไว้ในการเจรจาและดำเนินการลดเงินเดือนให้ด้วยซ้ำ ระหว่างตัวเลข สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอยู่ภายใต้คำแนะนำของฟีฟ่าด้วยสามารถทำได้แต่ทางเมืองทองมีการเลือกขอพักชำระเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเดือนเท่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อนักกีฬาและครอบครัวไปมากกว่านี้แต่ข้อตกลงของนักกีฬาทุกคนของสโมสรหลังจากนั้นก็มีการกลับมาจ่ายเงินเดือนเต็มตามปกติจ่ายเงินคืนย้อนหลังในช่วงที่ขอพักไว้ซึ่งเราขอจ่ายในเดือนมกราคมนี้ซึ่งทุกอย่างเรามีหลักฐานมีใบเสร็จในการโอนเงินและมีใบกำกับภาษีทุกอย่าง ดังนั้นการที่เอเย่นออกมาพูดทางสโมสรค้างเงินสองเดือนแล้วผิดกฎฟีฟ่าสามารถยกเลิกสัญญาได้เลยนั่นไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นและก็เป็นไปไม่ได้ในเชิงที่สามารถยกเลิกสัญญาดังวานลัมด้วยวิธีนั้นแต่เพียงเจตนาของเอเย่นแต่เพียงผู้เดียวที่ฉกฉวยโอกาสในการเจรจาโอนย้ายไปสโมสรอื่นมากเสียกว่า ที่จริงแล้วนะครับเราให้โอกาสดังวานลัมแล้วทางสโมสรได้ทำการเตือนไปแล้วว่าเขากลับมาซ้อมต่อทีมแล้วก็การเจรจาเงื่อนไขขอย้ายทีมได้เลยเพราะนึกถึงการทำงานร่วมกันมาเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาสองฤดูกาลที่ผ่านมาตั้งแต่เราซื้อตัวมาจากไฮฟงซิตี้ที่ดำเนินการติดต่อโดยตรงกับประธานสโมสรที่เวียดนาม แต่ที่สุดแล้วนะครับเอเย่นรายนี้กลับเลือกที่จะเพิกเฉยแล้วก็เดินหน้าที่จะออกสัญญาให้ได้แต่ถึงตอนนี้นะครับถือว่าสโมสรให้เวลาเพียงพอแล้วดังนั้นเราจะต้องดำเนินการทางกฎหมายทุกช่องทางโดยการรายงานไปยังสมาคมฟุตบอลและฟีฟ่าเกี่ยวกับการทำงานของเอเย่นต่อกรณีนี้ในการทำผิดกฎของสมาคมฟุตบอลแล้วก็ฟีฟ่าอย่างรุนแรงซึ่งมีโทษอย่างหนักทั้งปรับทั้งแบนต่อตัวนักเตะและเอเย่นที่เกี่ยวข้องรวมถึงการตรวจสอบที่อาจจะไม่มีลายเส้นและใบอนุญาตทำงานที่ประเทศไทยนี่คือสิ่งที่นายรณฤทธิ์ได้กล่าวปิดท้ายนะครับ ทั้งนี้สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดย้ำว่ากรณีที่มีข่าวดังวานลัมไม่พอใจที่ตกไปเป็นผู้เล่นสำรองในช่วงสองเกมที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวมีปัญหานั้นทางสโมสรขอยืนยันว่าเป็นการตัดสินใจของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ที่พิจารณาว่านักเตะคนไหนที่มีความเหมาะสมอย่างไรไม่ได้เกี่ยวกับสโมสรเป็นผู้บริหารสโมสร เอส ซี จี เมืองทองแต่อย่างใด ใครจะไปเจลีกเรียกได้ว่าวงการลูกหนังกล้าที่จะเดินบุกตะลุยเต็มสตรีมทั้งมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างหนักหน่วงบ้านเราหลายเท่าตัวนักแต่ชาวญี่ปุ่นก็เรียนรู้การใช้ชีวิตกับมันให้ได้เพราะทราบกันดีว่าโรคร้ายมันจะลุกลามแม้กิจกรรมทุกอย่างยังขับเคลื่อนต่อไปตามวิถี ซึ่งปีนี้คงมีนักเตะไทยค้าแข้งในเจลีกอยู่เพียงสองคนเท่านั้นคือเจชนาธิปที่อยู่กับซัปโปโรเป็นปีที่สี่แล้วก็อุ้มธีรธรซึ่งยังไขว่คว้าความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกับมารินอสต่อไป ส่วนที่เหลือนะครับของโมยธีรศิลป์แดงดาก็เลือกที่กลับบ้านไปยัง บี จี ปทุมยูไนเต็ดขณะที่ตองกวินก็ย้อนรอยตัวเองไปพิสูจน์ฝีเท้าอีกครั้งหนึ่งที่เบลเยียมกับ โอ เอส ลูเวิร์นต้นสังกัดที่แท้จริงซึ่งกำลังอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ในจูบิแลลีกในเวลานี้หันมาดูสินค้าส่งออกในไทยลีกเรานะครับถ้าไม่นับดังวานลัมนายทวันดีทีมชาติเวียดนามของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่เอาเข้าจริงแล้วยังไม่รู้ว่าจะได้ไปเฝ้าเสาที่เซเรโซโอซาก้าตามที่เป็นกระแสข่าวครึกโครมได้จริงหรือเปล่า แต่ก็มีเจ้ายาสิทธิโชคพาโสกองหน้าดาวรุ่งจากค่ายฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นี่แหละที่จะพอมีแววกลับไปโซยประดิบอีกคำรบกับคางโงซิมายูไนเต็ดทีมดังในเจลีกสามซึ่งเจ้าตัวเคยร่วมงานมาแล้วในสมัยวัยทีนอายุเพียงสิบแปดปี แต่เดี๋ยวนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็คงต้องถามคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีอย่างเฮงซังวิทยาเหล่าหกุลดูเป็นอย่างไรเพราะในตอนหลังดูข่าวคราวและจะเงียบลงไป ขณะที่อีกคนนะครับแฟนบอลลูกหนังเราก็ลุ้นไปที่หาประสบการณ์ในลีกซามูไรก็คือเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรปีกความเร็วสูงของสมุทรปราการซิตี้ที่ชูฟอร์มในการเล่นปีที่แล้วอย่างเข้าตากรรมการทั้งในทีมชาติชุดยี่สิบสามแล้วก็เสื้อทีมเขี้ยวสมุทรทีมในเจทูอย่างวีวานเรนนางาซากิคือเป้าหมายหลักที่เอเย่นของดาวเตะทีมชาติช้างศึกยืนยันว่ากำลังติดต่ออยู่อย่างจริงจังโดยมีค่าตัวที่กำหนดอยู่ในประมาณสิบห้าล้านบาท ซึ่งเคสนี้แนวโน้มเป็นจริงได้เพราะทั้งตัวนักเตะต้นสังกัดสมุทรปราการมีความปรารถนาอยู่แล้วที่จะผลักให้แข้งไทยสู่ระดับเอเชียแต่ท้ายสุดนะครับต้องอยู่กับปัจจัยแวดล้อมอื่นอีกมากมายว่าเหมาะสมหรือไม่โดยเฉพาะไทม์ไลน์ในการเปิดและก็ปิดซีซั่นของไทยลีกณปัจจุบันเปิดค่าตัวดาวซัลโว เอ็ม วี พี เจลีกย้ายสู่ลีกกาตาร์ แม้จะเป็นการนำสโมสรของคาชิวะเดลโซก้าวไปชิงแชมป์ลูวันคัพปี สองพันยี่สิบ แต่ทว่ากลับพ่ายแพ้เป็นแค่ตำแหน่งรองแชมป์ทว่าผลงานการระเบิดสกอร์ของไมเคิลอูลุนกากองหน้าชาวเคนยาที่สามารถคว้าดาวซัลโวและนักเตะยอดเยี่ยมของเจลีกในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้ย้ายมาร่วมทีมเล็กซ์วิยาแห่งลีกกาตาร์ด้วยมูลค่าไม่น้อยเลยทีเดียว โอรุนกาวัย ยี่สิบหก ปีรีกีทีมชาติเคนยาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลเจลีกในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด สามสิบสอง เกมด้วยกันซัดไป ยี่สิบแปด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์พร้อมกับคว้ารางวัลใหญ่ประกอบไปด้วยดาวซัลโวเจลีกปี สองพันยี่สิบ ติดทีมชาติผู้เล่นยอดเยี่ยมเจลีก สองพันยี่สิบ ผู้เล่นยอดเยี่ยมเจลีก สองพันยี่สิบ สำหรับโอลุนกานะครับก็ได้ย้ายมาร่วมทีมกับเล็กซ์วิจายาแห่งลีกาตาร์พร้อมทั้งการลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมภายใต้หมายเลขเสื้อ ยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้มีมูลค่าในการย้ายทีมของดาวเตะทีมชาติเคนยารายนี้จากสื่อต่างประเทศมีการระบุค่าตัวราว หก ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดี